สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจินนี่ไม่ได้พาเข้าครัวค่ะ แต่จินนี่จะพามาดูดวงค่ะ เป็นช่วงของจินนี่ดูดวงนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ เห็นไพ่ที่อยู่ทางด้านหน้าไหมคะ3ใบ เราจะทำนายนะคะในเรื่องของการเงินและโชคลาภในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ท่านที่เข้ามาดูวันนี้เป็นวันที่1และนับต่อไปอีก7วันค่ะ เห็นไพ่ไหมคะ 1 2 3 ขอทำนายเปิดไพ่นะคะ ใบที่1ค่ะ ท่านที่เลือกใบที่1นะคะ ช่วงวันนี้นับไปอีก7วันก็คือจะช่วงการเงินเนี่ยค่อนข้างดีเลยค่ะ จะมีคนคอยช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะ และมีโชคลาภถ้าเกิดจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงกับผู้ชายที่มีอายุค่อนข้างจะเยอะนะคะ และเป็นผู้ชายที่สูงวัยค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยนะคะ ท่านใดที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ นับไปอีก7วันนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการเงินนะคะ ทำงานหรือว่าเสี่ยงโชคได้มาเท่าไหร่ ก็ต้องหมดไปกับคนรอบข้างค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่เลือกใบที่3 ช่วงนี้นะคะก็จะได้การเงินค่อนข้างที่จะได้เข้ามาเยอะ แต่ก็จะออกไปเยอะค่ะ แล้วก็จะหมดไปกับการท่องเที่ยวนะคะ การใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาชมคลิปค่ะ การทำนายก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ แล้วเรามีคำทำนายมาให้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ